ตายโอ้ยนาว ไอ้นาว ไอ้นาวโดนกูอีกแล้วมึงไม่คาบ้านไหนกากคาบ้านไหนกากควยคาบ้านนะ ไม่ต้องคนเดียว
ลงลงลง ลงลงลง
เอามาชุบมาชุบมาชุบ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 เลยชุบเลยชุบเลย
ไม่ตายไม่ตาย เล่นซ้าย เล่นซ้าย เล่นซ้ายเล่นซ้ายเอาไว้ก่อน
ตายไอ้สัตว์
ไอ้กระจอกไอ้กรวกโดด
เฮ้ยกูตายกูตายกูตาย
ทำเหี้ยอะไรพี่
สวยสวยเอาดิเอาดิมันหลังมาชุบแล้วมาชุบแล้วมันโง่มันโง่มันโง่จัดเลย เฮ้ย
เฮ้ยเพื่อนตายไอ้ชู เจ็บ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 แล้วชุบแล้วชุบแล้ว
กูกำลังงัดเลยควย
ไอ้เหี้ยไอ้เกียวข้ามาไอ้เหี้ยบอกไอ้จิมโนเนมไอ้เหี้ยเคโนหนึ่ง
เล่นตรงกลางเล่นตรงที่กว้างที่กว้างตรงกลาง
ไอ้เคโนหนึ่งไอ้เหี้ย
หลับพี่โดนกู
ควายมาจากไอ้โดนมาดิมาดิชู
ไอ้เหี้ยฟอหลับนี่มึงโดนกูแน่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 
เอ้ยพอจะบ้าน้อง
ไอ้เหี้ยฟอตายไอ้เหี้ยฟอตาย
เออสวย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 
ตรงกลางก่อนรอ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 ตรงกลางก่อน
ตรงกลาง
ไม่มันให้พี่หน่อยดิน้องชายเอามันดิน้องไม้น้องชายเอามันให้พี่หน่อยดิพี่ขอเลยดิ
เล่นกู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 แทงไปแทงไป
เจ๊หลามเจ๊เจ๊น้อง โดนกูดิสัตว์โดนกูดิถือเลยถือเลยพี่ถือเลย กูเอาเองเอ้ยโหลไอ้นาว ไอ้นาว ไอ้นาวโดนกูอีกแล้วมึงไม่เข็ดไม่หลาบนะมึงเนี่ยหลายรอบแล้วไอ้เหี้ยมึงโดนกูอีกแล้วนะ เฮ้ยพี่เอ้ยเอาไม่ออกไปดิ เอาไอ้เหี้ยนั่นชุบ
อีสัตว์ตื่นอีสัตว์ตื่นอีสัตว์ตื่น แล้วคุยอ่ะ แล้วคุยอ่ะแล้วคุยอ่ะ แล้วคุยอ่ะ อีปีอีปีอีปี
นี่
อีกากอีกระจอกอีกากอีกาก
ไหวดิไหวดิไหวดิ
เออสวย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 
กูขอร้องกูขอร้อง
เออ
กูด้วยอย่าทิ้งกู
โดนดิมึง
ตรงนี้เพื่อน
ร้องดิร้องดิ
ขอร้องขอร้อง
ร้องดิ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 
ขอร้องอ่ะ
มึงร้องดิมึงร้องดิ
อะไรมึงเป็นอะไร
อะไรมึงเป็นอะไรอะไรมึงเป็นอะไร ไอ้กากเอ้ย ไอ้เหี้ยตัวกากเอ้ยอะไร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 คาบ้านไหนกากคาบ้านไหนกากควยคาบ้านนะเอ้ยไม่รู้จะเถียงอะไรแล้วหรอมึงไม่รู้จะเถียงอะไรแล้วหรอมึงไม่รู้อะไรจะเถียงเอ้ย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  เฮ้ยมึงอะตัวกากเลยควายตัวกากเลยมึงไม่รู้จะพูดอะไรหรอวะมึงไม่รู้อะไรจะพูดรู้มือเว้ยน้องรู้มือเว้ยรู้มือเว้ยน้อง กากกากกากสภาพมึงไม่น่าเข้ารอบมาน้อยไอ้เหี้ยกากควายไอ้เหี้ยกาก ไว้ชิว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 ไอ้เหี้ยแอลกากไอ้เหี้ยแอลกากไอ้คุยแอลกากไอ้คุยเอล ชิวชิวไอ้น้องชิวชิวไอ้น้อง
แอลบ้านเป็นไงโดนกูย้ำคาบ้านทำไมไหมกูวินไง
ก็มึงกากไงก็มึงกากไงก็มึงกากไงคุยก็มึงกากไงคุย ก็มึงกากไงคุยก็มึงกากไงคุยก็มึงกากไงคุย เฮ้ยมันยังด่ากันไม่จบอีกเหรอ
ห้ามมาดิเฮีย ไอ้โกห้าม
ชิวๆเว้ยน้องชิวๆเว้ยน้อง ชิวๆเว้ยน้องมึงอะบ้าอยู่ตัวเดียวไอ้ควายหมาบ้ามึงอะบ้าอยู่ตัวเดียวหมาบ้า
มึงให้มันพูดไปพอแล้ว
จังหวะมันพูดไปมึงอย่าไปนี่มันดิเฮียปล่อยมันเออไป กูไม่สน มันก็ร้องยังไงเฮีย
ไอ้โกเมื่อกี้มันแกล้งบ้าอยู่กลางไฟอ่ะมันไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ
เออเฮีย
มีศพหนึ่งนะกูไอ้ศพปืนเมื่อกี้ที่มึงยิงให้กูอ่ะกูไม่ได้นะเพราะว่ามันในคุก
สัตว์ คุยขยะชิบหายไอ้เหี้ยเด็กในแก๊งก็ไอ้เหี้ยแกล้งบ้าบ้าเปล่าวะ
แกล้งบ้าทำเหี้ยอะไร
มาไปเรียกบอสบอสคุยของแม่งว่าเหี้ยอะไรวะ บ้าเปล่า
พอแล้วเพื่อนพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
คุยชิบหาย
พอแล้วเพื่อนพอแล้วพอแล้ว
คุยแมวขี้เลื้อนไอ้เหี้ย
เอ้ยมาฟัง
ไอ้ทีพอแล้วเพื่อนพอแล้วพอแล้วกูขอเพื่อนกูขอ
เอ้ยฟัง เมกะโฟนนะเมกะโฟนนะ เอ้ยตรงนี้ก่อน ซ่อมรถตัวเองเหมือนเดิม ไปหาซ่อมรถตัวเอง ไปหาซ่อมรถตัวเอง ไม่ต้องรีบนะ
ในคุกมันอุ้มไม่ได้
เลิกซ้อมตอนไหนอะพี่
อ๋อ อันนี้แข่งครับน้องชาย
มาเพื่อนใครจะไปพาวขึ้นคันเขียวมาในไฟเนี่ยใครจะพาวไหม มีใครไม่มีรถจะไปพาวขึ้นมา โอเคไม่น่ามีนะ พี่ก็สวัสดีพี่ชาย
มาดิมัมกูอยู่กลางไฟเนี่ยมัมกูอยู่กลางไฟกูอยู่กลางไฟ
เพื่อนศพกลางเหลือ3ศพนะ
ไม่ถือศพมาถือให้ทุกคนเร็วๆมาถือศพทุกคนก่อนเร็ว
ปืนหน้าคุกไม่เกิดไปดีได้นะ2ตัว
ปล่อยมันขยะ
กูกำลังวิ่งไปเอาเพื่อน
เฮ้ยไปไอ้ตรงกลางเรา
พี่ดุ๊กมึงโชคดีเว้ย
ขอความร่วมมือหน่อย
กูได้ไอ้เบ่ง
ตามรถหน่อยเพื่อนพาวเสร็จแล้วจะได้รีบออก ยืนตามรถหน่อย ไม่ เอางี้ไฟกลางมึง
โชคดีเว้ย
มึงอย่าเทอะไรเฮ้ยเดี๋ยวมึงได้ด่ามันอีกไฟหนึ่งถึงจะเทอะไรโอเคไหม
สวยสวยสวย ซ่อมแล้วเพื่อนซ่อมแล้ว
ไม่มีศพแต่ว่าไม่มีมีดอ่ะ ไอเอสใช่ไหมเอสเอาขอไม้หรือปืนแทนเอสหน่อยถือศพแทนเอสหน่อย
เอาไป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  เอาไป
ไอ้บางจะได้ไม่ต้องศพ
ใครยัง
พี่เฟลไม่มีศพ
ไม่มี
มีศพเหลือไหมพี่
เฮ้ย ไอ้
ไม่ไอ้หลาม
บางมันมีสองศพที่หมอ
ไอ้หลามไอ้ตอมเอาศพที่หลามตอมเอาศพที่หลามตอม ไอ้หลามไปไหนเบอร์มึงเอาไม้กับปืนไปด้วยกันแล้วไอ้นนท์มากับกู
บอกว่าตอนนี้มีสองศพที่หมอเอาไป
คือสังหารมา
อ๋อโอเคไม่เป็นไร ไม่
เกิดแล้วเนี่ยสองคนอ่ะ
ปล่อยไปก่อนได้เดี๋ยวกูไล่ให้ แล้วก็
มันพารถแล้ว
ย้อนกลับ
เออ
ย้อนกลับที่เดิม
เดี๋ยว
เอ้ยมันไม่ได้เอาแล้วบัง
ไม่กูรู้ไว้ตอนแป๊บนึงตอนนี้คือกูจะเคลียร์เพื่อนก่อนคือเนี่ย มึงพากันมาหมดยัง
ไม่ได้ EMP มันจะเข้ามา EMP
เฮ้ยมันชน
เอาดิ
มันห่อไม่ได้มันห่อเพื่อนไม่ได้มันจะปล่อย EMP เฉยเรายังไม่ได้ห่อเลย
เดี๋ยว
กูเองเบิ้ลไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แผนอะไรอ่ะแผนอะไรอ่ะรอเลยแผนอะไรเอาศพออกเอาศพออก เอาไว้ฝั่งหน้าคุกเอาศพไว้ฝั่งหน้าคุก
ซ้อมครับเพื่อน
มึงเอาศพออกแล้วที่เหลือมึงมาแทงระบับเลย
ว้ายแทงเราบัฟ
ขอไปบับไอ้กูขอไปด่ากูขอไปด่า เอาศพออกเอาศพออกไอเอสเอาศพออกเอส
พังไหมเบอร์น้อง มึงเห็นไอ้หัวโล้นกลางไฟไหมมึงเห็นหัวโล้นไหม มึงเห็นหัวโล้นกลางไฟไหม
มันแหลมสุดเลยตอนนั้นอ่ะ
มันคงจะมีความสุขมากอะวันเนี้ยมึงดูดิ มันคงจะมีความสุขที่สุดของมันอะ
ดูไอ้หัวร้อนไอ้หัวร้อนอ่ะ
บังบังบังเบรกเพื่อนหน่อย เฮ้ยมึงหยุดดีมึงหยุดด่ามาดีมึงหยุดด่ามาดีพอแล้วเพื่อนพอแล้ว ไอ้โกไอ้บังไม่ฟังเลยบังมันยืนด่ากับพวกนั้นน่ะมันไม่ฟังเลยเพื่อนมันหูดับกันหมดแล้ว
พอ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 สวยพอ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 
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอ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 
มึงอะหยุดมึงอะพอไอ้บังมึงอะหยุดเลย
พอแล้วพอแล้วพอแล้วจบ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 
แป๊บนึงเงียบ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 ตอนเนี้ยใครที่
ไปเผาให้หมดไปเผาให้หมด
เพื่อนไปเผามา
ไปเผาให้หมด
มึงยืนรอมานี่เดินมาไปพาไปพาขึ้นมา
มันเขียนแล้วได้ไม่ใช่หรอ
ไม่ มึงก็ไอ้นี่ป่ะก็ไม่ต้องเอาศพไว้บนมือป่ะก็ได้ไม่อุ้มพาไป
เว้ย
คือมึงไม่ต้อง
แฮปปี้เว้ยแฮปปี้
เวลา
อยู่หน้าคุกอะอยู่ฝั่งหน้าคุก
พี่โบ๊ทอยู่ไหนอะพี่ชาย
เฮ้ยเอาไปเผาเอาไปเผา
รถใครที่พังก็ไปพาวเลย
ใครจะพา